เขาติดปากตักนะครับ ไอ แอล ซี ศูนย์หนึ่งแปด นะครับบ่มีคันดันนะครับมาถึงคันที่สองครับบ่มีคันดันด้วยกันเป็นตัวโยงมาที่นี่โอ้ยคันแรกของประเทศอีกแล้วนะครับเบิ่งเอารถนี่ครับ
เดี๋ยวป้าก็พอได้
นี่ครับคันแรกของโลกอีกแล้วนะครับผม ติดเคนยกมันตัวโยงเลยนะครับผมเขาเจ้าเห็ดน้าปังนะครับแทบทั้งนั้นนะครับมาติดในป่าเลยนะครับผมมันนี่ นะครับ ตัวโยงเลยนะครับตัวโยงโอ้โหไม่มีคานดัน มีแต่งานแบบสุดๆเลยครับมันนี่ ตัวโยงแหม ทำไงลุงเชน ทำไงดี มุ่นทำเลย ทำได้ <laughs> เสร็จกันนี่กันที่คำอยู่ดอกครับพี่น้องเด้อ แม่เวียดเป็นนักแท้เวียดแล้วไหม นะครับตัวโยงเลยนะครับตัวนี้ กลัวฝนตกนะครับเพราะว่ามันฝนลิ้นๆอยู่นะครับ นี่ละ พี่น้องนะครับผมเป็นคันแรกของประเทศอีกแล้วนะครับ ผมกล้าเว้าเลยนะครับเป็นคันแรกของประเทศที่หลีนะครับที่เขาติดติดเครื่องยกมันใส่ ล้อโยงเลยนะครับนี่คือล้อโยงเลยนะครับ คันแรกของประเทศเลยนะครับตัวนี้นะครับเมื่อกี้ติด ติดไอ้ บ่มีคานคือกันล่ะครับแต่ว่าเป็นของนี่แหละ ที่สิบแรงแต่ว่าอันนี้แห่งยากว่าบ่มีคานละยากแล้วนะครับเจอตัวโยงยากก็เก้าอีกครับนี่ สวยๆอีกแล้วครับผมใครดีอยู่บ่เปียกเกียกขี้ตมหลายนะครับตัวนี้ ตัวโยง เพิ่นเดี๋ยวไปยกมันแบบนี้เล่นบ่เฮ้ยสิเปลี่ยนล้ออยู่ เปลี่ยนล้ออยู่เนาะ
โอ้โห
อืม
มันมันต้องเปลี่ยน
เนาะมันสูงเนาะเดี๋ยวมัน
ครับอีนี่มันแค่ เอาเวทขึ้น
อืมครับ
เนี่ยจะมาเวทเนี่ย
อืมครับ
ปุ๋ยมาแล้วอะไรแล้วนะ
พอแล้วพอแล้ว โอเคนะครับผมเดี๋ยวไปติดตามชมนะครับ เหลืออีกหนึ่งคันที่บนรถตู้นะครับ แต่รถอยู่ในรถปิกอัพนะครับห้าอีกสามเครื่องนะครับผม จะไปนะครับ บ้านไร่แล้วก็ ลานไอไม่ใช่บ้านไร่ไอไม่ใช่ลานสักตอนนี้อยู่ลานสักนะครับแล้วก็จะไปบ้านไร่ต่อ เสร็จแล้วก็จะไปลานกระบือกำแพงเพชร แล้วก็จะไป อำเภอเมืองกำแพงเพชรต่อเลยนะครับผมนี่ เต็มลำเต็มลำรถเลยนะครับตัวนี้นะครับตอนนี้อยู่ที่อำเภอ ลานสักนะครับจังหวัดอุทัยธานีนะครับตอนนี้มื้อนี้ก็ยังอยู่อุทัยธานีต่อนะครับผมเจอโจทย์หนักนะครับผมกำลังเสร็จสมบูรณ์นะครับสำหรับ
ทั้งสองเลยนะครับ คนเขาเรียกคนไม่แบก
เคนยกหัวมันนะครับตัวโยงนะครับพี่น้องเดี๋ยวสิร้องให้เบิ่งนะครับผม
ไอ้นี่มันแบก
อันนี้ก็ติดค้าที่ว่ามันเป็นรอยโยงนะครับคันแรกของประเทศไทยเลยนะครับตัวนี้
เกี่ยวได้ทั้งสามผืนเนี่ย
เป็นตัวโยงนะครับ
แล้วก็
นี่เคนยกมันตัวโยงไม่มีคันดันนะครับตัวนี้สวยๆเลยนะครับ
ดูดิ
เนี่ยเราก็ทำให้ได้อยู่ที่อำเภอลานสักจังหวัด
อ๋อนี่ ไม่ใส่ผ้าเขียวก็ได้
อุทัยธานีนะครับ นะครับ สวยๆเลยนะครับติดอยู่กลางโคกเลยนะครับวันนี้
อ่า ได้ แกครับปูว่างกลางเลยกอง
เป็นล้อโยงนะครับ
ทำกองงานสอบตรงกัน
ถ้าผู้ใดมีล้อโยงนะครับแต่ว่า เวลาโยงมันพี่น้องต้องถอด ล้อโยงให้นะครับเพราะว่ามันบางครั้งล้อโยงมันได้ไปติดขาค้ำเขานะครับติดเพจฐานเพจนั่นเพจนี้นะครับ
อ่า
สีเขียวสวยๆเลยนะครับวันนี้นะครับผมสำหรับอู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับผม คันที่สองของวันนี้มืดตึ๊บนะครับตอนนี้เวลาก็ประมาณจัก สองทุ่มแล้วนะครับผมนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเห็น
นะครับสวยๆ
นี่ก็ไม่เคยเห็นก็เห็นแล้วนะ
อืม นะครับ แถวนี้นะครับมันหลายแห้งอีหลีนะครับมันหลายแล้วเขาก็เข้ามา
ไอ้เนี่ยไม่เคยเห็นก็เห็นแล้วนะ
นะครับผมจอตลาดนะครับ
เดี๋ยวต้องมีคน
หลายหลาย หลายหลายคันแล้วนะครับผมแต่ว่าเขตนี้น่าจะเป็นคันแรกนะครับผม
โอ้โห นี่เสียนนี่ไม่ได้ขับอยู่เครื่องบินเนี่ย
เนี่ยสวยๆเลยนะครับผมตัวนี้ นะครับพาพี่น้องเอาเบิ้งนะครับ
ไปสอบเครื่องบินไม่ได้เนี่ยเขาไม่ให้ขับ
เนี่ย
หัวไปชนต้นไม้
control กระบงกระบอกนะครับสีสวยนะครับ การเดินสายพี่น้องเบิ้งนะครับการเดินสายเรียบร้อยนะครับเด้อ
ไอ้เรื่องรถน่ะ
มีประกับสายพร้อมนะครับให้มัน
เป็นทุกอย่าง
ดูดีนะครับผม เดินสายให้มันดูดีเดี๋ยวสิยกให้เบิ้งดอกพี่น้องเย็นๆจักหน่อยนะครับ
กระทั่งซ่อม
ฝนก็เริ่มตกนะครับเดี๋ยวเก็บเครื่องมือก่อนนะครับผม
แต่เครื่อง
มื้อนี้เอาสองคันนะครับมื้ออื่นนะครับต่ออยู่ที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีห้าสิบแรงสีน้ำเงินนะครับเสร็จจากนั้นก็สิลุยอำเภอ นะครับลานกระบือกำแพงเพชรต่อเลยนะครับผม ตัวโยงนะครับ
ไปส่งเอาแกหน่อย
สวยๆเลยนะครับผม
ถ่ายถ้าของคนขับเนี่ย ส่งด้วย
ทั้งคนขับ
ก็
และส่งเท่าแก่ด้วยใช่ไหมได้จะส่งให้นะครับผม
ส่งให้ดูหน่อย
สวยๆเลยนะครับ ตัวยุ่งก็สวยได้นะครับผมไม่มีคานดันก็สวยได้นะครับ
ครับ สวยจริงนะ
แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด งามบ่งามอีหลีบ่
ครับ
งามอีหลี
แต่สวยกว่าคันที่บ้านเนี่ย
สวยกว่าอีก
สวยกว่า
โอ้แข็ง
มันมีติดหมดทุกอะไรเนี่ย
นะครับ เหล็กรางน้ำทั้งคันนะครับพี่น้องเด้อนะครับเหล็กรางน้ำทั้งคันเลยนะครับกระบอกฟอร์ดใหญ่ๆเลยนะครับ แยกระบบแยก control ให้เบิดทุกอย่างนะครับผมทุกอย่างปกติเบิดนะครับผม นี่ เป็นตัวยุ่งนะครับผมตัวยุ่ง
ร้อยนะครับผมทดลองนะครับผม
แล้วที่ยกให้เบิ้งครับผมระบบนะครับพี่น้อง นะครับตัวนี้ ก็ยกขึ้นยกลงนะครับยกหางปกติตัวยุ่งนะครับตัวยุ่งตัวนี้ เปิดไฟเลยเปิดไฟเลยยกนิดๆก็ได้ กระบอก control ไม้เบิดนะครับผมตัวยุ่งแล้วที่สำคัญไม่มีคานดันนะครับผมเขาก็ติดให้ได้ นะครับเลขสามคันพี่น้องมืดตึ๊บนะครับตอนนี้ก็สี่สามทุ่มแล้ว นะครับ ท่ามกลางฝนตกพร้อมพี่น้องนะครับผมสังเกตได้นะครับ ลุยทำไดพี่น้องเบิ่งเอานะครับหาลังมือสี่ทุ่มนะครับ ลุยเพื่อพี่น้องเกษตรกรเฮานะครับให้ได้ ทันอกทันใจเฮานะครับผมมันต้องปิดงานนะครับ เพราะว่า ต่อไปนี้นะครับบ่มีรอบละคันนะครับต่อไปนี้ต้องสามคันนะครับสองคันหรือห้าคันขึ้นนะครับผมถ้าผู้ใดนะครับอยากได้นะครับต้องลงคิวไว้มื้อนี้นะครับผมบ่บ่พูดนะครับงานเข้าหาเครื่องนะครับผม มือเดียวนะครับที่ผมออกบ้าน ผมออกมาติดตั้งหาเครื่องแต่ว่างานเข้าหาเครื่องพี่น้อง คิดเบิ่งเอานะครับผมนั่นละ ผมเอางานออกมาติดตั้งนะครับสองคันนะครับ ห้าเครื่องรวมทั้งชุดปักตักนะครับ แต่ว่างานเข้าวันเดียวตั้งแต่หกโมงเช้า ถึงบ่ายสองหรือบ่ายสามนะครับผม หาเครื่องนะครับผมบ่รวมมืออื่นนะผมจะติดตั้งมาแล้วนะครับ ผมติดตั้งอีกมืออื่นนะครับ อีกสามเครื่องนะครับ ผมอยู่ทุนนะครับมื้อนี้คือเอาออกมาหาเครื่องได้งานอีกหาเครื่องแค่หนึ่งวันนะครับพี่น้องเบิ่งเอารวด ก็คือพวกผมเฮ็ดนะครับ ตามผลงานพวกผมเลยนะครับ เนี่ยตามผลงานพวกผมเลยนะครับ ผม ทุกอย่างผมมีผิดผิวสวยพร้อมนะครับ ผม เหล็กล้างน้ำอัดหัวจระบีให้เบิด นะครับ เดินสายเรียบร้อย ติดตั้งถึงหน้าบ้านบ่ว่าแต่รุ่นใดนะครับผมบ่ว่าสิมีคานดันบ่มีคานดันบ่ว่าจะเป็นจอห์นดีนิวฮอลแลนด์ นะครับฟอร์ด ไอ้คูโบต้านะครับ ยันมาอิซากิ ไทโอติก แชมป์ อิหยังอีกอะ พี่น้องมันหลายคันเนาะหลายยี่ห้อเนาะ มันก็ บ่รู้กัน <laughs> มันหลาย นะครับ รุ่นน้อยรุ่นใหญ่นะครับน้อยก็อย่าน้อยหลายนะครับ ติดให้เบิด นะครับพี่น้องมันฝนตกนะครับ มัน ออกไปท้ายพี่น้องบ่ได้นะครับนี่แหละเอาเอาแบบคร่าวๆยกยกพอกระเทินก็ได้นะครับ แต่ประเภทยกสูงยกสูงอยู่แล้วนะครับเลยรถสิบล้อนะครับ ผม นั่นแหละพี่น้องถ้าผู้ใดสนใจนะครับ จังนะครับ โทรมานะครับ สอบถาม นะครับ ลงคิวกันไว้นะครับ ผม เพราะว่านะครับ ช่วงนี้นะครับ ผมมันถึงฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตของมันสำปะหลัง ในเขตภาคเหนือภาคตะวันออกนะครับ ผม ยนไปฮอดภาคอีสานบางจังหวัดนะครับ นะครับ ตอนนี้ผมขึ้นเหนือ เดือนหน้าก็จะขึ้นมาเหนืออีกนะครับ อุทัยธานีนะครับกว่าที่มี กำแพงเพชรนะครับ แล้วก็อีกอย่างอีกอะหลายจังหวัดนะครับ แล้วก็ที่มีโซนภาคอีสานกาฬสินธุ์นะครับ เป็นหลักร้อยเอ็ดเป็นหลักนะครับสารคามตัวนี้มาเป็นหลักแล้วนะครับ ทุกมื้อนี้นะครับ ผม โอเคนะพี่น้องเนาะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ สิฝากไว้ขั้นที่สองนะครับขั้นที่สามจะไปติดตามกันอยู่ที่อำเภอบ้านไร่นะครับ ผมจังหวัดอุทัยธานีคือเก่าขั้นที่สามย้ำเศร้านะครับ แล้วก็จะไปต่อสี่ห้าอยู่ที่จังหวัด นะครับ
มีคนถาม
กำแพงเพชรนะครับ ผมลานกระบือนะครับ ที่เราเคยไปติดตั้งนะครับ หลายๆหมู่บ้านนะพี่น้องเด้อครับ ผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวกองเนี่ย
ตัวโย่งนะครับ ตัวโย่ง ตัวโย่งคันแรกของประเทศไทยเลยนะครับผม
มันมีใครติดเลยไง
ครับ ไม่มีใครติด
ถ้ามีไฟห้อยหน้านะสวยเลยนะ
โอเคนะครับผมจบงานนะครับอยู่ที่อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานีนะครับผมก็ได้สบายเลยนะครับตัวโยงนะครับ พอส่งงานเรียบร้อย